สวัสดีครับทุกคน ทุกคนเป็นกังวลเกี่ยวกับเวลาเล่นเกม Crystal of Atlan กันไหมครับว่ามันใช้เวลาเล่นนานหรือเปล่านะครับ แล้วต้องใช้เวลาไปกับอะไรบ้างนะครับ เพื่อไม่ให้เรามาเสียเวลาคิดในแต่ละวันเนาะก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาแนะนำแล้วกันเนาะว่าใช้เวลาเล่นเท่าไหร่สำหรับเกมนี้ นะครับ อะไรที่มันสำคัญสำคัญบ้างนะครับ แล้วก็ผมใช้เวลาเล่นเท่าไหร่ยังไงเนาะนะครับ ก็เดี๋ยวผมพาไปเล่นเลยนะครับ ในทุกๆวันเนี่ยผมจะมาทำการเคลียร์จี้นะครับ <coughs> สิ่งภารกิจที่สำคัญของเกมนี้ก็คือการเคลียร์ energy นะครับ ซึ่ง ตอนเนี้ย มันยังไม่มีตัวช่วยนะครับ ใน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 เซิร์ฟจีนเนี่ยมันจะมีน้ำยาสีทองที่ไปทำให้เราลงดันแล้วใช้ energy สิบเท่า นะครับ ซึ่งไอ้ตรงนั้นอ่ะมันทำให้ประหยัดเวลาเยอะมากแหละ แต่เอาจริงๆทุกวันเนี้ยส่วนตัวผมว่ามันใช้เวลาไม่ได้เยอะขนาดนั้น อ่ะอันเนี้ย ผมจะลงนรกสองรอบนะครับ ผมจะลงนรกสองรอบนะผมเพราะว่าใบลงนรกตัวเด็กมันมันมีเยอะนะครับ มันคอยได้จากคัมภีร์มาเรื่อยๆเลยนะครับ ที่เราไปลุ้นอธิษฐานได้ ได้ตาน่ะนะครับ มันก็จะได้ ไอ้ไปลงนรกมาแทนนะครับ เป็น <coughs> รางวัลปลอบปลอบใจนะครับผม อ่ะก็คือหลมลงอันนี้ใช่ไหมปึ๊บแล้วผมออกเลย เพราะว่ามันมันรับรางวัลเรียบร้อยแล้วไม่ต้องรอมันสรุปไปแล้วร้อยจี้ใช่ปะครับ แล้วก็อ่ะ ผมก็มาลงไอ้ด่านเนี้ยพิชิตอีกสองรอบ เพื่อให้มันเหลือแปดสิบจี้นะครับ ดูว่าใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ แต่เท่าที่ดูอ่ะเมื่อกี้สามวิสามวิรวมเวลาโหลดเข้าดาวอีกสิบวิ ผมบอกเลยทุกคนน่าจะพอเดาได้แหละว่ามันใช้เวลาเท่าไหร่ ไอตัวนี้อ่อนสุดของผมด้วยนะครับ พลังไม่ถึงสี่หมื่น ตัวรองนะครับ แต่ทุกคนแถวแถวสามหมื่นห้าเนี่ยถึงคิวไป บอสตายแล้วมั้งใช่ไหมฮะ ผิดทางด้วยนะครับ เอาเป็นว่ามันใช้เวลาประมาณไม่เกินสองนาทีหรอกนะครับสองนาทีแถวๆเนี้ยลองลองไปดูเวลาในคลิปนี้ก็ได้นะครับ จบละ หมดละได้ใบเป้าหมายที่ผมลงเหลือแปดสิบที่เพราะว่าผมต้องการแค่ ใบร้านค้าลับอันนี้นะครับ <coughs> ใบร้านค้าลับอันนี้เพื่อเอามาซื้อ ตัวของ หินกาชาสองอันนี้นะครับ เป็นหลักเลยนะครับ เพราะว่าพอมันได้ส่วนลดแล้วมันก็คุ้มเนาะเราก็จะเป็นต้องใช้ด้วยนะฮะ ทีนี้เสร็จปุ๊บผมก็แค่ไปกดบริจาค แต่ว่ากดกดบริจาคคือเราก็กินขนมปังในการลงดันเนาะผมก็จะแวะซื้อขนมปัง เพื่อจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาเก็บ วัตถุดิบมาคราฟอาหารนะฮะ เออเราใช้นะขนมปังลงดันง่ายขึ้นเยอะนะครับเผื่อทุกคนไม่ได้ใช้ ถ้าผมก็มาบริจาค <coughs> เนี่ย เสร็จแล้วตัวนี้จบ เสร็จสิ้นภารกิจไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ วันหนึ่งสองนาทีต่อตัว ถ้าทำอย่างนี้เจ็ดตัวก็ สิบสี่ นาทีแค่นั้นเองแล้วคุณออกเกมได้เลยนะสำหรับแค่นี้เลยนะครับคือนี่คือสำคัญละทีนี้มันจะมีวันหนึ่งที่ไอจี้สำรองตัวเนี้ยมันมันมันจะล้นล้นแบบแปดร้อยอ่ะเนาะเพราะว่าเราลงไม่ครบเนาะเราลงวันละแปดสิบจี้มันก็จะไปสะสมตรงเนี้ยแต่ผมสะสมจี้สำรองเพื่อให้เวลาลงดันแล้วมันก็มีตัวคูณเพิ่มขึ้นประหยัดเวลาเฉยๆนะครับซึ่งมันก็ดีมากมันก็จะมีวันหนึ่งที่เราจัดมาสำหรับในการเคลียร์ทั้งหมดอันเนี้ยก็เอาตัวหลักมา burn ทีเดียว ใช้เวลาสองวันเพราะว่ามันใช้สมมติว่าเรามีแปดร้อยสี่สิบ จี้ใช่ป่ะแต่ว่าเราเรามีไม่ถึงหรอกตัวหลักอาจจะมีประมาณสี่ร้อยนั่นแหละนะครับก็เอาตัวหลักอะมาคอยไล่เคลียร์เคลียร์ลบไปทีละสองร้อย สองร้อย สองร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับสี่วันนะครับแต่มันแป๊บเดียวตัวหลักเราแบบให้ไม่เกินสิบนาทีเลยนะครับมันก็แบบเคลียร์จี้ตัวสี่ร้อยเนี้ยหมดแล้วนะครับเนาะ เนี่ย นะครับให้จินตนาการนะคือวันหนึ่งอ่ะมันมีแค่นี้เองแล้วก็โอเคทีนี้ อันนี้คือคอนเทนต์รายวันนะรายวันมีแค่นี้เลยนะครับไอ้พวกนี้ผมไม่ลงนะครับเนี่ยพวกนี้ผมแบบ <coughs> ลงลงแค่ไอ้ Abyss Frontier นะ นะครับ หมดแล้วใช้เวลาเล่นน้อยไหมทุกคนคือ สิบสี่นาทีบวกกับ อ่ะ ผมตีว่าไอการเคลียร์จี้ส้มเนี่ยมันเป็นเรื่องของรายอาทิตย์นะ <laughs> รู้ป่ะเป็นเรื่องของรายอาทิตย์ซึ่งมันก็จะไปทับกับตัวของ ตัวศึกทีมอันนี้ถ้าเกิดว่าทุกคนจะเอาตัวเด็กไปลงตรงนี้ด้วยนะครับซึ่งก็แนะนำเหมือนกันถ้า happy กับการเล่นตัวเด็กนะถ้าถ้าไม่ happy กับการเล่นตัวเด็กก็คือไม่แนะนำเลยนะครับเพราะว่ามันมันก็มันก็ไม่ได้ drop ดีขนาดนั้นนะครับมันค่อนข้างที่จะดวงด้วยส่วนตัวผมก็บางวันผมก็ไม่ happy ผมก็ไม่ลงนะครับแต่ทีเนี้ยเราสามารถที่จะดองเป็นรายอาทิตย์ได้ก็คือ มันรีอันนี้รีวันจันทร์อันนี้มันรีวันพฤหัสใช่ไหมครับแต่ต้องเน้นว่ามันได้หกตัวนะเรามีตัวละครเจ็ดตัวมันก็แค่หกตัวนะครับ ซึ่งไอ้สองอันเนี้ยผมใช้เวลาลงดันแล้วไม่เกินห้านาทีนะครับสำหรับโซโล่นะครับ story ถ้ามีคนแบกก็เวลาประมาณนี้แหละแต่เอาเป็นว่าผมชอบลงโซโล่นะครับเพราะว่าของรางวัลโซโล่กับ story ไม่ค่อยต่างกันมากนะครับแล้วก็ถ้าพอมันจะ drop มันก็ drop อะนะครับเพราะงั้นก็ใช้เวลาไม่เกินสิบนาทีหรอกสำหรับการลงโซโล่จริงๆอะผมใช้ตัวละสี่นาทีด้วยซ้ำนะครับถ้าทุกคนทำตัวเด็กมาด้วยนะครับ อ่ะทีนี้แต่ถ้าเกิดเราทำตัวเด็กมาน้อยๆแบบทำมาไม่เยอะผมก็ไม่แนะนำให้มาลงหรอกเพราะว่ามันก็จะเสียเวลานะครับแต่เอาเป็นว่าถ้าเกิดจะลงเนี่ยผมก็จะมาลงวัน เลือกเลยมันรีวันพฤหัสใช่ปะก็มาลงวันจันทร์ก็ได้จันทร์พุธศุกร์เอ้ยจันทร์อังคารพุธ จันทร์อังคารพุธเคลียร์ทั้ง king และ queen ก่อนที่ queen จะรีก็ล็อกไปเลยหรือไม่ก็จะมาเคลียร์พฤหัสศุกร์เสาร์เลยเป็นศุกร์เสาร์ที่ก็ได้คือเลือกมาก็ได้แบบ เอาให้เอาให้มันเคลียร์ตอนผมผมชอบเคลียร์พบกันไหนๆกดแล้วก็คือแบบเข้าตัวเด็กแล้วก็อ่ะลงมาสองดันจบแล้วก็ไปตัวอื่นแล้วก็ไล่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 ไปนะครับก็ จัดการเวลามาทำเป็นชุดๆอ่ะนะครับก็ก็ดีนะครับ ก็เอาง่ายอาทิตย์หนึ่งมันจะมีอยู่สามวันแล้วกันถ้าใช้วิธีนี้นะครับหรือคุณจะมีเวลาไม่ถึง หนึ่งชั่วโมงก็ว่าเพราะว่าถ้าใช้หกถ้าใช้เอาตัวรองห้าตัวแล้วกันตัวหลักเราถือว่าเราเราเล่นเพิ่มเติมวันละสิบนาทีจำได้ไหมครับว่าที่มันเป็นรายวันอ่ะผมให้ตัวหลักเพิ่มเลยนะครับเพิ่มอีกวันหนึ่งวันละสิบนาทีเลยเป็นจากสิบสี่นาทีเป็นยี่สิบห้านาทียี่สิบสี่นาทีอ่ะผมปัดให้เป็นครึ่งชั่วโมงเลยวันละครึ่งชั่วโมงรวมลงดัน อ่าหมากรุกลงควีนอะไรด้วยนะครับก็ออกเกมได้เลย ส่วนอันเนี้ยรายอาทิตย์เนี่ยมันก็จะมีวันหนึ่งที่จะมีห้าตัวละครเราที่จะมาลงตัวละสิบนาทีก็จะเป็นห้าสิบนาทีนะครับบวกเพิ่มไปจากเดิม นะครับก็วันนั้นก็ใช้เวลาเล่นเกือบชั่วโมงไปในการเคลียร์ทั้งคิงและควีน นะครับจะมีสามวันที่ทำอย่างนั้น หรือถ้าจะไม่สามวันจะมาเกลี่ย เกลี่ยเป็นหกวันก็อาจจะแบบ สมมติอ่าคิงลี เราเคลียร์เลยนะครับ ห้าตัวรองก็บวกไปอีก ครึ่งชั่วโมงแล้วกันสำหรับวัน นั้นนะครับในทุกๆวัน นะครับเช่นวันนั้นเราเคลียร์จี้รายวันหมดแล้วสิบสี่นาทีสิบห้านาทีก็ได้นะครับแล้วนะครับ แล้วเราก็มาลงคิงทุกตัว อ่าทั้งหมดรวมตัวหลักไปด้วยเลยนะครับไหนก็เคลียร์ไปพร้อมๆกันเลยก็อาจจะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงสำหรับทุกตัวนะครับหรือมากกว่านั้นก็แล้วแต่ว่าเรา ทำตัวดึงหรือเปล่า <laughs> แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดคุณเม้มๆเล่นๆให้มันจบๆอ่ะทำให้มันจบๆไม่ได้อะไรนะถ้านับเวลาเล่นจริงๆมันก็ต้องครึ่งชั่วโมงแล้วนับเวลาลงดันนะเนาะ นะครับ สำหรับหกตัวนะตัวละห้านาทีนะครับผมก็ครึ่งชั่วโมงก็วันนั้นเราเล่นไปสี่สิบห้านาที ก็ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงอยู่ดีนะครับต่อวันเกมนี้นะครับอันนี้คือศึกใช่ไหมแล้วก็จะมีอะไรอีกอ่ามีรายอาทิตย์นะรายอาทิตย์ก็จะมีตัว Nexum นะครับอันนี้ก็มันจะมีวันหนึ่งที่ตัวหลักเราขอเวลาครึ่งชั่วโมงในการมาเคลียร์ Nexum ตรงนี้นะครับ ผมว่าหนึ่งชั่วโมงก็ได้นะครับแล้วแต่ว่าตึงไม่ตึงเท่าไหร่อ่ะนะครับตีเผื่อไปหนึ่งชั่วโมงก็ได้ว่าต้องลงหมดทั้งทีมแล้วก็โซโล่ในช่วงนี้นะครับเพื่อที่เราจะได้การ์ดมานะครับ first clear แต่ว่าถ้าเกิดผมผมเข้าใจว่าถ้าเกิดมันตันแล้วเราก็ลงอันนี้หมดแล้วอ่ะ นะครับเราได้รางวัลอันนี้มาแล้วก็อาจจะลงแค่ รอบเดียวเราก็ได้หมดกล่องหมดเลยหกอันแล้วก็เปิด ก็อาจจะใช้ว่าใช้เวลาครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงต่ออาทิตย์เพิ่มเติมอันนี้ขึ้นมานะครับเนาะ แล้วก็จะมีเพิ่มเติมก็จะเป็นพวก อะไรอะที่มันบังคับ อันนี้ผมนับแค่พวกบังคับนะ บังคับก็จะมีอะไรอะเกี่ยวกับฟิลแล้วกัน ผมเกี่ยวกับกิลก็จะมีให้ลง อันนี้ นะครับ Ancient Battlefield นะครับก็เกี่ยวกับตัวเองด้วยแหละครับยังไงผมก็แนะนำให้ลงนะครับใช้เวลาประมาณ ตีว่า ยี่สิบนาทีอะต่อรอบอะนะครับแล้วแต่อาทิตย์ว่ามันมีรอบสองรอบยังไงอย่างเช่นอาทิตย์นี้ดูไม่ได้ด้วยนะครับ เอาง่ายๆบางทีบางอาทิตย์มันก็รอบเดียวบางอาทิตย์ก็สองรอบนะครับมันจะมีวันหนึ่งอ่ะวัน วันเสาร์อ่ะนะครับให้เราลงใช้เวลาประมาณ ยี่สิบนาทีต่อรอบนะครับแล้วก็อันนี้ก็ใช้เวลาประมาณสัก สิบ นาทีต่อรอบนะครับสำหรับวันศุกร์และวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับวันศุกร์และวันอาทิตย์นะ แค่นี้เอง แล้วก็ อันนี้ไม่บังคับแหละนะครับแต่นี้ที่เหลือมันจะเป็นไม่บังคับเนี่ยเหมืองเนี่ยก็แล้วแต่นะครับ ถ้า อยากลงก็ลงนะครับ ลงไปมันก็ได้ มันก็ได้ของอ่ะนะครับ ได้สนุกด้วยแล้วแต่นะครับ มันจะได้พวกแต้มคุณูปการอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ต่อวันวันละสามร้อยนะครับ ก็โอเค อันนี้แล้วแต่ความสมัครใจในการอยากจะเล่น เหมือนกับ พี วี พี เช่นกันนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความสมัครใจในการเล่นนะครับ เป็นเวลาเพิ่มเติมแหละ เพราะงั้นผมจะนับแค่เวลาที่สำคัญ เพราะงั้นโดยสรุปอีกทีนึงก็คือ อ่า ทุกๆวัน daily กินเวลาไปประมาณ สิบสี่ นาที ผมขอปัดให้เป็น ยี่สิบ นาที เผื่อคุณมานั่งสลับเปิดร้าน อ่า ผมให้อย่างนี้เลยละกันนะครับ แล้วก็ สำหรับศึกทีม อันนี้ ไม่บังคับนะครับ เพราะว่าบางทีมันเกลือ แล้วก็เล่นตัวรองไม่สนุกด้วย ก็ไม่จำเป็น แต่สำหรับคนที่เวลาเล่นล้นเหลือมาเพิ่มเติมนะครับ ก็มาโซโล่สอง ดันละ ห้า นาที นั่นเองนะครับ ถ้าผมชอบนับเป็นรายรายวันเป็นเป็นแบบเหมาไปเลยทั้ง king และ queen วันหนึ่งอ่ะ ก็ตีว่า หนึ่ง ชั่วโมง หาเวลา สาม วันต่ออาทิตย์อะมาจัดการไอ้พวกเนี้ยหนึ่งชั่วโมงสำหรับคนที่มีเวลาเล่นและ happy ในการเล่นตัวรอง ถ้าไม่ happy ในการเล่นตัวรองผมแนะนำว่าไม่ต้องมาลงนะครับ เพราะว่า มันไม่ได้ drop ง่ายขนาดนั้น ผมลงตลอดนะครับ ไอ้พวกตาพวกนี้ไม่เห็นเลย ผมไม่เคยเห็นหน้าตามันเลยนะครับ วันนี้เห็นแต่โมดูโมดูผมเห็นไม่เกินห้าครั้งอ่ะ ตั้งแต่เล่นมาสามเดือนอ่ะ คิดดูแล้วกันว่ามันคุ้มค่าในการลงไหมนะครับ แต่ถ้าคุณ happy ในการเล่นตัวรองคุณมาลงได้ แค่คุณต้องจ่ายเวลาเล่นเพิ่มหนึ่งชั่วโมงสำหรับสองด้านนี้ นั่นเองหนึ่งชั่วโมงต่อสามวัน สามวันต่ออาทิตย์นะครับ ต่อไปสรุปอีกทีหนึ่งก็คือ Nexum อาทิตย์ละหนึ่งอาทิตย์ละครึ่งชั่วโมงถึงชั่วโมงหนึ่งนะครับ ในการมาเคลียร์ทั้งทีมและโซโล่ ถ้าเคลียร์ทั้งทีมและโซโล่ผมให้เหลือหนึ่งชั่วโมงเผื่อๆไปเลย <coughs> จะมีอาทิตย์หนึ่งทำอาทิตย์วันหนึ่งครับอย่างนี้ตัวหลัก นะครับ ก็ถ้าเรามีเวลาเล่นวันละหนึ่งชั่วโมงก็อย่าไปซ้ำกับไอการลงศึกทีมแล้วกันถ้าคุณสนุกกับศึกทีมนะครับ แต่ถ้าไม่สนุกก็อ่าไม่เป็นไร คุณก็สิบสี่จำไว้สิบสี่ ยี่สิบนาทีต่อวัน จบนะครับยี่สิบนาทีต่อวันจบเลยนะครับ แล้วก็จะมีวันหนึ่งที่คุณมาลง Nexum นะครับอ่าแล้วก็ไอ้นี้ตัวหลักเราก็คงลงแหละ เพราะงั้นมันก็จะมีสามวัน สามวันที่เราอาจจะลงเพิ่มสัก ยี่สิบนาทีนะครับวันละสิบนาทีอ่ะเพิ่มอีกวันละสิบนาทีแล้วกันเนาะนะครับสำหรับตัวหลักมันก็คงไม่ไม่ยี่สิบนาทีหรอกอาจจะครึ่งชั่วโมงนะครับ เพราะว่า king รีมาเราก็ลง queen รีมาเราก็ลงถูกไหมครับมันก็คงจะมีครึ่งชั่วโมงต่อวันเพิ่มเติมขึ้นมาตรงนี้เนาะ อ่ะ ประมาณนี้ <coughs> แล้วก็จะมีที่มันเป็นของกองเรือนะครับ ที่ที่แนะนำให้ลงเลยก็วันเสาร์ก็ลงอันนี้ จ่ายเวลาวันเสาร์ไปนะครับ บังคับไปเลย สัก ยี่สิบ นาทีถึง สี่สิบ นาทีต่อรอบ แล้วก็อันนี้สัก สิบ นาทีต่อรอบนะครับสำหรับบอสเซิร์ฟเวอร์ศุกร์แล้วก็อาทิตย์นะครับ นิดๆหน่อยๆเหมืองแล้วแต่ความสนุกความชอบนะครับ แล้วก็ไออันนี้ไม่นับแล้วกันมันใช้เวลาน้อยมากเลย <laughs> หลักวินาที แต่ก็ต้องมาลงรายอาทิตย์นะครับรายอาทิตย์ต้องมาลงนะครับ อะไรอีกอ่ะอันนี้ อันนี้อาจจะหนึ่งนาทีสองนาทีแต่อันนี้อันนี้ Abyss Frontier กับไอ้พวกเนี้ยได้ได้ของแล้วก็กดออกได้เลยไออันนี้ผมไม่วิ่งอ่ะขี้เกียจมีเยอะแล้ววงจรแล้วก็ไอ้ทองเนี่ยก็ ผมว่าถ้าถ้าตัวมีตัวตึงๆสักตัวหนึ่งอ่ะทำ สาม เอ็ม ได้ก็จบเลยพวก mythic อะไรเงี้ยรอบเดียวสองนาทีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็เล่นเล่นเกมนี้แล้ว happy เนาะช่วงนี้ก็มีเกมหลายๆเกมเข้ามาให้เล่นเกมก็มีมาเรื่อยๆแหละเกมนะครับ แล้วบางทีเราก็แบบจะเล่นเกมนี้ดีไหมอะไรเงี้ยผมก็จะบอกว่าคือการเล่นเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี เนี่ยมันเป็นเกมแนวแล้วแต่ชอบ ถ้าเกิดว่าแนวเนี้ยชอบก็คือเราชอบทำของชอบให้ตัวละครมันเติบโตด้วยการฝีมือเราเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เห็นตัวละครโตว่าเรา happy อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เกมแนวนี้ก็เป็นอย่างเงี้ยแหละ level up เรา happy ของโตแล้วก็ happy อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเกิดมันใช้เวลาเล่นเยอะเกินไปมันก็ไม่ไหว ถูกไหมนะครับไอเกมนี้มันก็เหมาะสำหรับคนเวลาเล่นน้อยจริงๆอ่ะเกมมันไม่ auto ก็จริง แต่ว่ามันก็ใช้เวลาน้อยแบบสุดๆอ่ะบางเกม auto เนี่ยเรา auto แบบใดคลิกสองชั่วโมงเนี่ย <laughs> เข้าใจว่าเออแต่อันนี้คือมันโอเคเล่นมือแหละ แต่แบบมันใช้เวลาวันหนึ่งไม่เกินชั่วโมงหรอกเอาจริงๆนะครับ ถ้าแบบวันไหนขี้เกียจจริงๆอ่ะก็แค่มาเคลียร์ที่รายวันให้มันเรียบร้อยก็คือจบแหละนะครับ แล้วก็หาสักวันหนึ่งที่มาเคลียร์จี้สำรองตรงนี้นะครับ แค่นั้นเองนะครับก็ไม่มีอะไรละเกมนี้นะครับ เราก็ไปไปเล่นเกมอื่นต่อได้นะครับ ถ้าเรามีเกมอื่นที่เราอยากจะเล่นด้วยนะครับ แต่สำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาเล่นอะไรมาก แต่เราก็ยังอยากไปเล่นเกมอยู่เนี่ย มันก็เนี่ยครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งเล่นแล้ว happy ก็จบแล้วนะครับ <coughs> ไม่รู้กี่ชั่วโมงยังไงละนะครับ ก็คืออธิบายไปในคลิปแต่ละจุดนะครับ ก็ลองเอาไปวิเคราะห์ดูนะ <laughs> แต่จริงๆก็ผมผมบอกเลยว่าถ้าเกิดแค่เคลียร์จี้เนี่ยก็ ยี่สิบ นาทีบวกกับลงดันตัวหลักก็รวมเป็นสักสามสิบนาที ก็คือวันละครึ่งชั่วโมงเนี่ยที่ fix fix มาเลยก็คือหมดแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับทุกคนก็จะมีไอ้ พี วี พี ด้วยนี่ก็แล้วแต่ความชอบนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าอยากให้ผมทำคลิปอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ก็ขอบคุณที่มารับชม แล้วก็มาติดตามมาคอย subscribe เอ้ย subscribe กันนะครับอ่าขอบคุณที่มากดไลค์ให้ด้วยนะครับ ก็ไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบายครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ